สวัสดีครับ กระผมนายวิทยาการจนพัฒน์นักศึกษาจากแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคการพืชผล ครับวันนี้เราจะมาสอนทำการอัปโหลดไฟล์ด้วยโปรแกรมอัปโหลดเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมอัปโหลดเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม FileZilla นะครับผมสังเกตน้องๆจะสังเกตว่าไม่มีอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการดาวน์โหลดมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสอนด้วยภาษาพื้นบ้านนะครับ นั่นก็คือภาษาอีสานนั่นเองนะครับ เพื่อให้เป็นการเข้าใจได้ง่ายสำหรับน้องๆนะครับอ่าสำหรับน้องๆชาวอีสาน หรือว่าน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัด อย่างเช่นอยู่ภาคกลางภาคเหนืออย่างนี้ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอได้นะครับ ผมว่าต้องการให้สอนแบบเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องด้วยตัวนี้จะสอนเพื่อนๆนะฮะในห้องด้วยนะฮะเพื่อนๆก็จะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับเริ่มเป็นภาษาอีสานเลยนะครับ ครับ อันดับแรกครับต้องไปดาวน์โหลดไฟล์มาก่อนครับผมนี่ครับ เป็นโปรแกรม FileZilla นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอลิงก์ไว้ให้ครับด้านล่างวิดีโอนะครับผมเนาะกดดาวน์โหลดอันล่างสุดเด้อครับเด้อจำไว้ให้ดีอันล่างสุดปุ๊บกดเข้าไปก็ไม่ต้องกดหยังอีกมันสิมีกล่องอัตโนมัติเด้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นความรวดเร็วในการเอบันทึกวิดีโอผมก็สิฟ้าวไปโรงเรียนนะครับเนาะสองโมงแล้วครับ โปรแกรมที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนี่โปรแกรม สามจุดเก้าจุดศูนย์จุดห้า นี่ครับมันสิเป็นภาษาอังกฤษโปรแกรม สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ นี่ครับสิเป็นภาษาไทย แต่ผมที่โหลดมาในเว็บงานมันสิให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าไอ้ สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ นี่ไปหาเอาเองอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะเพื่อให้เป็นการง่ายต่อการเข้าใจในการสอนนะครับมื้อนี้เฮาก็สิใส่เป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับผมเนาะไอ <coughs> ในการเออัปโหลดเว็บไซต์นี่ครับต้องไปหาขอพื้นที่ฟรีนะครับคือ Server นะครับผมได้ขอใส่พื้นที่ฟรีนะครับนี่ครับเว็บนี่ครับที่ hcity dot com นะฮะก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่ให้ผมยืมนะครับผมเนาะนะครับนี่ครับมากดมองนี้ครับสำหรับผู้ที่จะไปขอพื้นที่ฟรีนะครับผมเนาะคลิกเข้าไปนะครับก็กรอกชื่อกรอกหยังเข้าไปนะครับผมเนาะมาแล้วครับโปรแกรม host host คืออิหยังครับ host นี่เขาจะไปใส่ตัวเลขมันตัวเลขของไอ้ไอ้เว็บเฮานะครับ หรือว่าซื้อเว็บก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิลองให้มึงตัวเลขนี่จะไม่ใส่นี่ครับของผมลงท้ายสมัครไว้ลงท้ายด้วยของผมสมัครไว้เป็น dot ที่ headmy dot com นะครับก็สิเป็นตัวเลขนี่ครับ เอาไปใส่ copy ไปใส่เลยครับง่ายแห้งซุมือนี่พิมพ์ซื้อเว็บเข้าไปครับผม ละฮะอ้าวซื้อเว็บนี่ก็ของไผของมันเด้อครับผมอย่ามาเอาคือผมเด้อครับเด้อ พอร์ตนี่เป็นอัตโนมัติครับ โปรแกรมสลัดเดี๋ยวสีใส่ให้เฮาเอง ครับผม กดเชื่อมต่อครับผมโอเคมาจังสีแล้วเนาะครับเนาะ โอเค แล้วทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับผมเนาะทางด้านในซ้ายมือนี่ครับ เป็นไฟล์งานของเฮาเป็นคอมพิวเตอร์ของเฮา ส่วนฝั่งขวาครับเป็นเครื่องของ Server ครับ ที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไปนะครับผมเนาะ เชื่อมต่อแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับกด คลิกเข้าไปครับที่ Publish ครับอ่าสังเกตที่ช่องนี้ช่องบนอย่าไปอย่าไปแตะต้องมันครับ นี่ครับเว็บไซต์ที่ผมได้สร้างไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ มึงใส่มึงขนาดให้นะครับ ให้พี่น้องเฮาได้มึงขนาดน้ำกัน เว็บไซต์ของผมมีขนาดอยู่ประมาณ หกจุดห้า เมกนะครับก็ประมาณเพลงสองเพลงนะครับผมเนาะประมาณ เอ็ม วี เพลงสองเพลงนะครับผมเนาะ เข้าไปแล้วคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ ก็สิมีโฟลเดอร์ image โฟลเดอร์ template แล้วก็ไอ้ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล หาไฟล์ โอ้หกไฟล์ครับผม โทษที่ครับผม คลิกขวาครับ อัปโหลดครับหรือสิดึงขามมาเลยก็ได้ครับผมเห็นบ่สังเกตแป๊บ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 ขามมาแล้วครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดกันครับแป๊บนึงครับใจเย็นๆผมแหงใจร้อนครับเดี๋ยวนี้สองโมงแปดนาทีครับผมบ่ได้ไปเข้าแถวน้ำมูนะครับมื้อนี้ครับ แน่นอน อ่าการเป็นผู้นำจะต้องมีการเสียสละนะครับผมเนาะ ผมก็รีโตนมูนะครับผมเนาะอยากให้มูได้อัปโหลดเป็น เวลาผมไปโรงเรียนก็มาถามผมสอบผมจังซี่ผมก็ ผมก็เฮ็ดงานอยู่นะครับผมเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมเนาะหลายคนอาจจะบ่เข้าใจว่าจะว่าผมยิงผมบ่บ่บอกจังซั่นจังซี่ ทั้งๆที่ผมก็อยากบอกครับแต่งานผมยุ่งแฮงนะครับผมเนาะแต่นี่ก็ยังยุ่งสองโมงก็ยังพอได้ไปอยู่ครับแต่ว่ารีดเสือไปแล้วครับผมมื้อนี้ เขาก็มีการมื้อนี้สิมีการถ่ายทำวิดีโอด้วยครับ นะถ้ารับผู้ใดที่กำลังเบิ่งวิดีโอนี่ก็กดติดตามผมนำเด้อครับผมเด้อไอ้ตามฝันสตูดิโอนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮานะครับได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาให้พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับได้เบิ่งนำกันได้ม่วน นะครับผมเนาะ สำหรับไฟล์วิดีโอนี่ก็มีความคมชัดสูงแฮงครับ เพราะว่าผมบ่ใส่โปรแกรมซูมเอซูม อี เอฟ ให้เบิ่งนะครับบ่ต้องซูมครับ เปิด YouTube ปุ๊บคลิกขยายหน้าจอเลยครับอ่าเบิ่งแบบ เอช ดี ก็ได้แบบ Full เอช ดี ก็ได้ครับผม เบิ่งได้หลายทางนะครับผมผมเลือกไว้ให้นะครับชัดแน่นอนครับ อ่าตอนนี้ก็ถานะครับผมเนาะใกล้สิเป็นความจริงแล้วครับผม มันก็สิโหลดอ่าถ้าโหลดแล้วครับ ตัวสีเศร้าวิ่ง ตัวนี้ก็สีเศร้าวิ่ง ตัวข้างล่างก็เศร้าวิ่งนะครับผมเนาะสิอยู่คิงยิ่งจังสี่นะครับอยู่ซื่อๆจังสี่ครับผมอ่าโอเค เฮาลอง refresh เว็บเฮาเมืองหลังที่เฮาลบลงไปครับ มันจะขึ้น not found อะไรของมันนี่แหละครับ กด refresh ครับ เนี่ยไปกดอีหยังบุนี่ กด refresh ครับนั่น นี่แหละครับอ้าวอ้าวอ้าวอย่าหายเลยครับโอเคครับสมบูรณ์ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ นี่ครับคือเว็บ นี่แหละครับคือหน้าตาของผมครับอ่าคนที่กำลังสอนอยู่นี่แหละครับรอบรอกันอยาว่ากัน นี่นี่นี่ อ่าภูมิใจนำเสนอครับติดต่อเฮาครับนี่รูปนี้สิรอกว่าครับ นี่ ข้อมูลส่วนตัวก็ตามนี่เลยครับ เบอร์โทรครับบ่จำเป็นบ่ต้องโทรมาครับ อ่าตัวนี้ก็กล้องไอ้สนทนาครับตัวนี้ก็สิลิงก์ขออนุญาตเพิ่นเด้อครับเด้อจำนวนผู้ชมก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละครับซ้ำเห็นนี่แหละครับ ผลงานก็ มีประมาณนี้แหละครับ ก็สิมีนี่แหละครับอธิบายประมาณนี้ครับผม อ่า เออเออเออโอเคนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ ลบ บ่ลบครับเอาเดี๋ยวเฮาสิออกใหม่นะครับผมเนาะ ออก นะครับเข้าโปรแกรมใหม่นะครับผมเนาะ เพื่อนๆน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าครับว่า ผมเปิดขึ้นมาเห็นหยังอีก มันหันก็คือจังปิดไปละ ครับ เพื่อให้หายข้อสงสัยครับใส่ตัวเลขได้อย่างเดียวบ่ครับช่อง host เนี่ยมันบ่แม่น ใส่ชื่อเว็บก็ได้ครับ แต่ว่าที่ใส่ชื่อเว็บนี่ต้องใส่คำนี้ก่อนครับผม F T P ย้ำ F T P ย้ำเด้อครับผมเด้อ F T P ครับผมต่อด้วย colon นะครับ จุดกลมๆสองจุดนะครับผม แล้วก็ต่อด้วย slash ครับผม slash นี่สีเอียงไปทางขวาเนาะถ้า backslash นี่สีเอียงไปทางซ้ายจังซี่โอเคนะครับผมเนาะ ใส่ slash สองเทือนะครับผมเนาะตามด้วยชื่อเว็บครับ อ่าตามด้วยชื่อเว็บแล้วก็ dot นะครับ ในที่นี้ผมได้ เอสมัครไว้เป็น dot ที่ handmai dot com นะครับผมเนาะ โอเคชื่อผู้ใส่ผมใส่เข้าไป พอร์ตบ่ต้องใส่ครับ เป็นพอร์ตอัตโนมัติครับ โปรแกรม FileZilla สลาดครับ คลิกเชื่อมต่อครับ ปิ้งนั่นได้คือกันครับ น้องๆก็เลือกเอาเองว่าสิใส่วิธีใดง่ายกว่ากัน นี่แหละครับ โอเคบ่ครับ อ่า โปรแกรมเฮาลองเข้าไปเปิดเมืองคลิกไป publish นะครับผม โอเคเฮาก็อัปโหลดไฟล์ไปแล้วนะครับผมเนาะ ส่วนโฟลเดอร์อื่นนี่ที่ไอ้ทาง Server ให้มานี่อย่าไปแตะต้องนะครับเฮาแตะต้องได้ที่ publish เท่านั้นนะครับเด้อ publish dot html เด้อครับจำไว้ให้ดีครับย้ำครับ publish dot html ครับผมอย่าไปเปลี่ยนชื่อเขาเป็นเด็ดขาดนะครับผมเนาะตัวเทิงนี่ก็อย่าไปเปลี่ยนเป็นเด็ดขาดนะครับผมเนาะครับผมสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนนะครับอ่าจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดถูกใจกดติดตามนะครับวิดีโอเฮานะครับผมเนาะเพื่อที่จะให้เฮามีแรงบันดาลใจสร้างผลงานวิดีโอขึ้นมาใหม่นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ